ตอนที่ 208 ความทรงจำ ณ ชั้นหนึ่งของอวกาศในหอคอยดวงดาว ค่าของมันเทียบได้กับสมบัติลับที่สูงกว่าระดับราชาเทพหรือไม่ หลัวเฟิงมองไปที่ตาชั่งอันอบอุ่นบนฝ่ามือของเขา ในห้องสมบัติอวกาศอนันต์สมบัติลับที่ถูกที่สุด สูงกว่าระดับราชาเทพ มีเพียง 12,500 คะแนน ซึ่งเกือบจะเท่ากับระดับการทำลายล้าง ขนาดนี้ หลัวเฟิงอดทนมาก และไม่ได้ใช้มันโดยตรง แต่สังเกตอย่างระมัดระวัง เกล็ดนี้มีสีดำเป็นหลักและขอบเกล็ดจะค่อยๆ โปร่งใสและเป็นสีน้ำเงิน หากขยายเป็นพันล้านครั้ง จะสามารถมองเห็นลวดลายลึกลับบนเกล็ดได้ ลวดลายลึกลับที่แกะสลักไว้จำนวนนับไม่ถ้วน จะปิดผนึกลมหายใจของเกล็ดนี้ไว้ได้อย่างสมบูรณ์ หลัวเฟิงพยายามสัมผัสมันด้วยจิตสำนึกของเขา เมื่อเขาสัมผัสมันเขาก็รู้สึกถึงจิตสังหารที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ค่าจิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัวนี้กระทบจิตใจของหลัวเฟิง เจตนาสูงสุดของราชาเทพเท่านั้นที่จะตื่นอยู่ได้ภายใต้ผลกระทบดังกล่าว มีเพียงเกล็ดที่ละเอียดเท่านั้นที่ยังสามารถรักษาเจตจำนงอันน่ากลัวในการสังหารได้หรือ หลัวเฟิงรู้สึกตกใจ ชีวิตของแหล่งกำเนิดเกล็ดนี้จะต้องน่ากลัวขนาดไหนกัน จะสามารถขัดเกลาเกล็ดให้ราชาเทพผู้อ่อนแอ สามารถครอบครองร่างของเผ่าปีศาจผู้ทำลายล้างได้หรือไม่ ความแข็งแกร่งของผู้ขัดเกลานั้นน่าเหลือเชื่อ หลัวเฟิงคิดยิ่งรู้มากขึ้นเท่าใด ก็จะเข้าใจความสำคัญของตัวเองมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆ ที่เปิดเผยในมรดกพิเศษ หรือขนาดของการทำลายล้างและสิ่งอื่นๆ หลัวเฟิงก็สามารถมองเห็นโลกที่สูงขึ้นได้ หยวนสามารถทิ้งสมบัติไว้มากมายได้ และเขายังสามารถทิ้งทรัพยากรมากมายไว้ในคลังสมบัติเหล่านี้ได้อีกด้วย เห็นได้ชัดว่าสถานะของหยวนนอกโลกต้นกำเนิดนั้นสูงมาก ไปไกลกว่าบรรพบุรุษของสองประเทศโบราณ หลัวเฟิงคิดหลัวเฟิง สังเกตระดับการทำลายล้างนี้อย่างระมัดระวังเป็นเวลา3 วัน และบันทึกรูปแบบลับบางอย่างที่เขาสามารถมองเห็นได้ จากนั้นจึงเริ่มผสานมันเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างแท้จริง ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบได้แยกร่างโคลนที่ประกอบด้วยพลังสำรองศักดิ์สิทธิ์ 99% ออกมาร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบที่เหลืออีกไม่กี่ร่าง เริ่มใช้จักรวาลเล็กๆอีกครั้งดูดซับพลังงานอย่างบ้าคลั่งและเริ่มฟื้นตัวอย่างช้าๆแค่แปลงร่างโคลนยักษ์ตัวนี้หลัวเฟิงถือเกล็ดสีดำและกดมันลงบนหน้าอกของเขาโดยตรง เกล็ดสีดำก็ผสานเข้ากับผิวหนังของเขาอย่างรวดเร็วเมื่อแลกเปลี่ยนเกล็ดแห่งการทำลายล้างแล้วหลัวเฟิงก็ได้รับคำแนะนำโดยละเอียดสำหรับการใช้งานแล้วจงฆ่าและทำลาย ความน่ากลัวของการฆ่าจะเข้าครอบงำจิตใจของเขาและการแสดงออกของหลัวเฟิงก็ไม่เปลี่ยนแปลงเขายังคงสังเกตการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาอย่างสงบหลังจากที่ชิ้นส่วนของการทำลายล้างนี้ผสานเข้ากับผิวหนังของเขา พลังที่ซ่อนอยู่ก็ปะทุขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและเริ่มกัดกร่อนร่างกายทั้งหมดของหลัวเฟิงทำให้ผิวหนังเนื้อและกระดูกของเขาเปลี่ยนแปลงไปความเร็วในการกัดกร่อนนั้นรวดเร็วมาก แม้ว่าร่างโคลนของหลัวเฟิงจะมีพลังงานสำรองมากกว่าสิ่งมีชีวิตในโลกก็ตามแต่ในเวลาเพียง10ลมหายใจร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไป ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงประสบความสำเร็จขนาดของการทำลายล้างจะถูกทำลาย และการสังหารครั้งแรกจะหายไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปโดยไม่มีอิทธิพลใดๆแม้แต่โครงสร้างร่างกายที่ละเอียดอ่อนที่สุดก็เปลี่ยนแปลงหลัวเฟิงสังเกตโคลนปีศาจแห่งการทำลายล้างนี้ด้วยความระมัดระวัง ร่างขนาดใหญ่ยักษ์นี้มีเกล็ดคล้ายกับเกล็ดแห่งการทำลายล้างอยู่ทั่วร่างกายและยังปกคลุมใบหน้าของหลัวเฟิงด้วย อย่างไรก็ตามเกล็ดเหล่านี้มีสีฟ้าอ่อนและรัศมีของพวกมันก็อ่อนแอกว่าเกล็ดแห่งการทำลายล้างมาก ดวงตาของเขาเปล่งประกายสีทองหางของเขางอกออกมาอย่างเป็นธรรมชาติและเขาโค้งงอหกเขางอกออกมาบนหัวของเขาเขาโค้งงอหกเขาเหล่านี้ค่อนข้างคล้ายกับการแสดงออกอย่างหนึ่งของ เต่าอันยิ่งใหญ่แห่งต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้างร่างโคลนอสูรทำลายล้างนี้มีพลังที่ธรรมดามากแม้ว่าข้าจะแปลงร่างมันด้วยร่างเทพขนาดใหญ่เพียงพอมันก็แทบจะเข้าถึงระดับที่สองของราชาเทพไม่ได้เลย มันแย่กว่าร่างโคลนของสิ่งมีชีวิตจากโลกนี้มาก หลัวเฟิงส่ายหัวเบาๆ แต่แท้จริงแล้วมันคือลูกรักของมหาเต๋าแห่งต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้าง หลัวเฟิงยืดกรงเล็บขวาของเขาออกและโบกมันเบาๆ ฮะ ความลึกลับของเต๋าอันยิ่งใหญ่แห่งต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้างถูกย้ายออกไปแบบสุ่ม หลัวเฟิงรู้สึกว่าร่างกายของเขาเป็นส่วนหนึ่งของเต๋าอันยิ่งใหญ่แห่งต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้าง และเขาสามารถรับรู้และเข้าใจเต๋าอันยิ่งใหญ่แห่งต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้างด้วยร่างกายของเขา แน่นอนว่าการรับรู้ของร่างกายนี้ต่อวิธีอันยิ่งใหญ่อื่นๆนั้นคลุมเครือมาก ข้าเคยกินยาสมบัติห้าสีมาก่อน ยาสมบัติห้าสีจะทำให้ร่างกายและจิตวิญญาณสอดคล้องกับต้นกำเนิดของการทำลายล้าง ซึ่งสามารถคงอยู่ได้ประมาณ3ยุค และระดับการทำลายล้างนั้น เปลี่ยนแปลงเพียงร่างกายเท่านั้น แต่ไม่ได้ส่งผลต่อจิตวิญญาณ แต่ความสมบูรณ์ของร่างกายยังแข็งแกร่งยิ่งกว่ายาสมบัติห้าสี ในแง่ของผลโดยรวมแล้วระดับการทำลายล้างสามารถไปถึงประมาณ 70% ถึง 80% ของยาสมบัติห้าสี หลัวเฟิงคิด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสถานะนี้ต้องเป็นแบบถาวร หลัวเฟิงพอใจกับสถานะนี้มาก ส่วนหนึ่งของยาสมบัติห้าสี มีค่าเท่ากับ10ล้าน คุณความดีร่างกายของปีศาจแห่งการทำลายล้างนั้นสามารถรักษายาสมบัติห้าสี ไว้ได้ประมาณ 70% ถึง 80% ได้อย่างถาวร และสามารถจินตนาการถึงคุณค่าของมันได้ การฝึกฝนของข้าเกี่ยวกับต้นกำเนิดของการทำลายล้างจะเหนือกว่าต้นกำเนิดของชีวิตอย่างสิ้นเชิง หลัวเฟิงก็ตระหนักถึงสิ่งนี้เช่นกัน เนื่องจากโมโรซาสามารถแสดงการทำลายล้างถนนได้อย่างสมบูรณ์ ความเร็วของการฝึกฝนของถนนทั้งสองสายจึงเกือบจะเท่ากัน แต่ขณะนี้ความก้าวหน้าของแหล่งกำเนิดการทำลายล้างได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ในห้องขุมทรัพย์อวกาศอนันต์ยังมีเมล็ดพันธุ์หัวใจดอกบัว ซึ่งได้กลายมาเป็นลูกรักของต้นกำเนิดแห่งชีวิต แต่ก็มีราคาแพงเวลาผ่านไป แม้ว่าเขาจะกลายเป็นที่โปรดปรานของ ต้นกำเนิดของเต๋าแห่งการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ แต่เขาก็ยังต้องใช้เวลาในการสะสมตัวเอง เมื่อเทียบกับสิ่งมีชีวิตโบราณในทวีปต้นกำเนิดแล้ว หลัวเฟิงยังเด็กเกินไปหนึ่งในพื้นที่ลึกภายในอาณาจักรแห่งความฝัน ที่นี่มืดมิดและคาดเดาไม่ได้ และทางเดินใต้ดินนับไม่ถ้วนก็สร้างโลกให้เหมือนเขาวงกตในถ้ำแห่งหนึ่งหลัวเฟิงกลายเป็นหินก้อนใหญ่ และกำลังฝึกฝนวิธีกลั่นหัวใจแห่งการทำลายล้างครั้งใหญ่ การสืบทอดเจตนารมณ์ ศิลปะเล่หยวนที่หยวนทิ้งไว้ซึ่งมีวิธีการกลั่นกรองหัวใจแห่งการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่สำหรับการฝึกฝนเจตนารมณ์นั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่หลัวเฟิงได้ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องในต้นกำเนิดของเต๋าแห่งการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ บูม ใจกลางหลุมโกลาหลที่ไม่มีที่สิ้นสุด วิญญาณของหลัวเฟิงได้เปลี่ยนเป็นรูปร่างที่คลุมเครือ และรูปร่างนั้นสามารถมองเห็นรูปร่างของหลัวเฟิงได้เลือนลาง ร่างวิญญาณนั่งขัดสมาธิต้านทานการเจาะทะลุและการกัดกร่อนอย่างต่อเนื่องของชั้นลึกของอาณาจักรแห่งความฝัน ขณะเดียวกันก็ต้านทานการกัดกร่อนของวิธีการกลั่นกรองหัวใจแห่งการทำลายล้างครั้งใหญ่ ข้าอยู่ในดินแดนแห่งความฝันมาเป็นเวลากว่า 150 ศตวรรษ แล้วข้ารู้สึกว่าจิตวิญญาณของข้าเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่ความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณของข้าจะไม่มีวันฝ่าผ่านอุปสรรคของดินแดนอันสูงสุดแห่งราชาเทพได้ หลัวเฟิงยังรู้สึกว่าเส้นทางนี้ยากลำบากเกินไป การฝึกฝนในอาณาจักรแห่งความฝันนั้นทรมานมาก หลัวเฟิงพยายามตามขีดจำกัดของตัวเองทุกครั้ง และฝึกฝนจนกระทั่งจมดิ่งลงสู่โลกแห่งความฝัน แน่นอนว่าเมื่อเขาเข้าสู่ความฝัน เขาจะหยุดวิธีกลั่นกรองหัวใจแห่งการทำลายล้างครั้งใหญ่ และตื่นขึ้นในไม่ช้า ในรอบ 150 ศตวรรษหลัวเฟิงจมน้ำไปแล้วหลายสิบครั้ง การพัฒนาของเต๋าอันยิ่งใหญ่ การเปิดตัวของเต๋าอันยิ่งใหญ่ใหม่ สิ่งเหล่านี้จะปรับปรุงความเข้าใจของหลัวเฟิงเกี่ยวกับเต๋า และจิตวิญญาณของเขาจะดีขึ้นอวกาศอันไร้ขอบเขต จะทำลายวิญญาณสัตว์ต่างๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์ต่อวิญญาณด้วยเช่นกัน วิธีการกลั่นหัวใจแห่งการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ได้รับการคงอยู่ และผลลัพธ์จะชัดเจนยิ่งขึ้นหลังจากครอบครองร่างโคลนปีศาจแห่งการทำลายล้าง ข้ารู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไป แต่ฉันก็ยังไม่ก้าวข้ามมันไปได้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ทวีปต้นกำเนิดจะก้าวข้ามระดับราชาเทพได้ก็ต่อเมื่อได้บรรลุเส้นทางต้นกำเนิดที่สมบูรณ์แล้วเท่านั้น หลัวเฟิงชื่นชมทวีปต้นกำเนิดอย่างยิ่ง จักรพรรดิมอดนั้นในแง่ของรากฐานทางวิญญาณนั้น แน่นอนว่าไม่เก่งเท่ากับตัวเขาเองที่มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ แต่ก่อนที่เขาจะตระหนักถึงเส้นทางที่สมบูรณ์แบบ จิตใจของเขาจะก้าวข้ามระดับราชาเทพ แน่นอนว่าในฐานะราชาเทพแห่งราชวงศ์ของประเทศโบราณแห่งหยานเฟิง จักรพรรดิมอดนั้นช่างงดงามเกินกว่าที่เขาจะขึ้นมามีอำนาจได้ และเขาคงได้รับทรัพยากรมากกว่าตัวเขาเองมากทีเดียว ในฐานะราชาเทพที่เกียจคร้านสิ่งที่เขาได้รับอาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของแกนหลักของราชวงศ์ทั้งสองเท่านั้น แม้จะต้านทานการรุกรานอันลึกล้ำของอาณาจักรแห่งความฝัน และการฝึกฝนสองเท่าของวิธีการกลั่นหัวใจแห่งการทำลายล้างครั้งยิ่งใหญ่ แต่หลัวเฟิงก็ยังสามารถใช้จิตใจของเขาสำหรับสิ่งอื่นๆได้ แต่เขาไม่สามารถมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนในสถานะนี้ได้มากเกินไป เมื่อเวลาผ่านไปหลัวเฟิงค่อยๆเหนื่อยล้ามากขึ้นเรื่อยๆ และไม่สามารถใช้ความคิดของเขาทำอย่างอื่นได้ โคลนทั้งหมดในโลกภายนอกถูกปิดชั่วคราว โอม หลัวเฟิงไม่หยุด แต่ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงขีดสุด จนกระทั่งเขาได้จมดิ่งสู่ความฝันหลัวเฟิง จมอยู่กับความฝันนี้หลายสิบครั้งในช่วง 150 ศตวรรษที่ผ่านมา และเขาจะสรุปเรื่องนี้ทุกครั้งที่เขาตื่นขึ้นมา หลัวเฟิงอาจจะลืมความฝันส่วนใหญ่ได้ แต่เขายังสามารถจำได้บางส่วนส่วนที่จำได้นั้น น่าสับสนมาก และบางฉากยังขัดแย้งกันด้วยซ้ำ แต่ยังมีบางฉากที่หลัวเฟิงรู้สึกว่ามันเกินขอบเขตของโลกต้นกำเนิดไปมาก บรรพบุรุษเรียกคุณมา มีเสียงหนึ่งดังขึ้นหลัวเฟิงลืมไปแล้วว่าเขาเป็นใคร ในขณะนี้เขาตัวใหญ่โตราวกับว่าเขามีพลังที่น่าเหลือเชื่อ ขณะนี้เขาได้ยืนอยู่ที่นั่นด้วยความเคารพและรอคอยอย่างใจเย็น ครั้งนี้ข้าได้สร้างความดีความชอบมากมาย แถมยังถูกบรรพบุรุษเรียกตัวมาอีกต่างหาก ข้าไม่รู้ว่าบรรพบุรุษจะตอบแทนข้าอย่างไร ความรู้สึกยินดีพลุ่งพล่านในใจของเขา เมื่อไรบรรพบุรุษจะเรียกข้ามา ข้ารอเวลานี้มานานแล้ว ความรู้สึกเหนื่อยล้าปรากฏขึ้น บรรพบุรุษจะลงโทษข้าอย่างไร ความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มเกิดขึ้น ความฝันนั้นวุ่นวายมาก ราวกับว่าเขาเคยไปเยี่ยมบรรพบุรุษมาหลายครั้ง และดูเหมือนว่าเขากำลังรอคำเรียกจากบรรพบุรุษอยู่ ในที่สุดดวงตาขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นหลัวเฟิงมองไปที่ดวงตาขนาดใหญ่ และกล่าวด้วยความเคารพ ท่านบรรพบุรุษ บรรพบุรุษที่ถูกเรียกขานนี้ถูกล้อมรอบและถูกปกคลุมไปด้วยเส้นทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในความฝันหลัวเฟิงไม่สามารถมองเห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของมันได้ แต่กลับมองเห็นเพียงดวงตาขนาดใหญ่เท่านั้น ดวงตานั้นดูเหมือนจะถูกสลักไว้ในจิตวิญญาณของหลัวเฟิง ทำให้หลัวเฟิงหวาดกลัว และไม่คิดจะต่อต้าน เสียงบาส ความฝันทั้งหมดสั่นสะเทือน หลังจากหยุดวิธีกลั่นหัวใจแห่งการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ จิตใจและเจตจำนงของหลัวเฟิงก็พยายามที่จะหลุดพ้นจากความฝัน เมื่อเขาเห็นดวงตาขนาดใหญ่ จิตใจและเจตนาของหลัวเฟิงต่อต้านโดยสัญชาตญาณอย่างรุนแรง และความฝันทั้งหมดก็เริ่มพังทลาย ว้าวพังหมดเลยครับ หายไปหมดเลย หลัวเฟิงฟื้นคืนสติขึ้นมา นี่ หลัวเฟิงแสดงรูปลักษณ์ที่แท้จริงของเขาด้วยความหวาดกลัวในดวงตาของเขา เหตุใดความทรงจำถึงชัดเจนมากในครั้งนี้ล่ะ สิ่งที่เขาเห็นในฝันในอดีตส่วนใหญ่จะลืมไปแล้ว และสิ่งที่จำได้เพียงเล็กน้อยจะไม่ได้รับผลกระทบ แต่คราวนี้ดวงตาคู่นั้น หลัวเฟิงยังคงจำได้หลังจากที่เขาตื่นขึ้นมา แม้ว่ามันจะพร่ามัวไปบ้าง แต่ดวงตาคู่นั้นก็ยังทำให้หลัวเฟิงรู้สึกหวาดกลัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และแม้แต่จิตวิญญาณของเขาก็ยังไม่สามารถระงับความกลัวนี้ได้ กลัวจนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว จนควบคุมตัวเองไม่ได้ มีเพียงความคิดถึงความกลัวและการยอมแพ้ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง หลัวเฟิงแยกร่างโคลนนี้ทันที และทำลายตัวเอง เมืองหูหยาง ณ หอคอยดวงดาว ร่างศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบของหลัวเฟิง ร่างโคลนของตระกูลปีศาจผู้ทำลายล้าง และร่างโคลนของร่างกายชีวิตโลก ต่างก็แสดงให้เห็นถึงความตกตะลึง และความโกรธ ไม่อาจลืมเลือน ไม่สามารถลบเลือนได้ หลัวเฟิงพยายามลบความทรงจำนั้น แต่เขาทำไม่ได้ ความทรงจำนั้นแพร่ซึมและผสานรวมเข้ากับวิญญาณทั้งหมด แม้ว่าเขาจะทำลายความทรงจำทั้งหมด สมองของเขาจะว่างเปล่า ความทรงจำนี้จะยังคงปรากฏขึ้น ลบมันซะ หลัวเฟิงได้ใช้วิธีการกลั่นหัวใจการทำลายล้างครั้งยิ่งใหญ่ วิธีการกลั่นหัวใจการทำลายล้างครั้งยิ่งใหญ่ ขจัดความคิดที่ฟุ้งซ่านออกจากจิตใจ และขจัดความคิดที่น่ากลัวเหล่านี้ย่อมดีกว่า หลังจากที่ฝึกฝนวิธีการกลั่นหัวใจแห่งการทำลายล้างครั้งใหญ่ต่อไป ความคิดเรื่องความกลัวและการยอมจำนนก็ถูกลบออกไป และหลัวเฟิงก็รู้สึกว่าจิตใจของเขาบริสุทธิ์และเป็นทิพย์มากขึ้น มันยังคงฝังรากลึกอยู่ในจิตวิญญาณ หลัวเฟิงก็ตระหนักถึงปัญหาเช่นกัน วิธีการกลั่นกรองหัวใจแห่งการทำลายล้างครั้งใหญ่ สามารถขจัดความคิดที่ฟุ้งซ่านทั้งหมดออกไปได้เท่านั้น และทำให้จิตใจว่างเปล่าเพียงพอ แต่มันไม่สามารถทำลายที่ต้นเหตุได้ ข้าได้ยินมาว่าเมื่อฝึกฝนสายเลือดหุนหยวน เจตนาที่เหลืออยู่ของสายเลือดหุนหยวนจะทำให้จิตใจของคนเราแปดเปื้อน แม้ว่าจะกลับชาติมาเกิดใหม่เหมือนจักรพรรดิก็ตาม ก็จะไม่มีการแปดเปื้อนเจตนาหลังจากการกลับชาติมาเกิดใหม่ แต่ก็ยังคงมีการแปดเปื้อนความทรงจำนี้อยู่มลพิษความทรงจำสามารถควบคุมได้ด้วยตัวเองเท่านั้น และกำจัดได้ยาก มลพิษทางความทรงจำนั้นเบากว่ามลพิษทางความทรงจำ แต่ยังเป็นมลพิษอีกประเภทหนึ่ง จักรพรรดิทรงแบกรับมันมาโดยตลอด และในขณะนี้หลัวเฟิงก็แบกรับมลภาวะแห่งความทรงจำเช่นกัน